สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม Seven Knights 2 ถูกกว่าเติมเองนะครับก็สามารถไปใช้บริการผ่านร้าน Elastic Shop ได้ ตัวร้านนะครับต้องใช้ ID และ Password ของเพื่อนๆในการเติมเงินนะครับ การเติมผ่านร้านมีข้อดีคือจะเติมถูกกว่าเติมเองนะครับ แน่นอนว่าส่วนต่างที่ถูกลงมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปเติมแพ็คอื่นๆได้ หรือว่าจะเก็บเป็นค่าขนมกลับบ้านก็ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้สามารถเติมได้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ Ruby แพ็กเกจกิจกรรมนะครับ แพ็กเกจล็อกอินรายวันรายเดือนนะครับ ได้หมดเลยครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะ ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากๆให้นะครับ และวิธีการหาตัวละครเหล่านี้นะครับก็คือการเปิดกาชา แต่ว่าการเปิดกาชานะครับผมจะแนะนำแบบนี้ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพื่อนๆจะได้รับ buff พิเศษมาในช่วงแรก นั่นก็คือ buff ผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่ง buff ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับมันจะอยู่จนกว่าคุณจะเล่นถึงเลเวล70นะครับแล้วก็หรือนะครับคุณเล่นครบ 6 เดือนนะครับ buff จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับคุณจะได้ ruby จากการเล่นเกมมาโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเอา ruby ไปปลด Mastery นะครับหรือว่า Passive ID นะครับเลยจนถึงเลเวล70 สิ่งที่คุณต้องทำคือการดอง ruby เอาไว้นะครับแล้วไปปลด Mastery หลังจากเลเวล70 หรือเอา ruby ไปเปิดกาชาเพื่อทำ quest กิจกรรม Carnival เพราะจะเห็นว่าในกิจกรรม Carnival เนี่ยจะมี quest ให้ไปเปิดกาชาด้วย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องไปเปิดกาชา ทีนี้วิธีการเลือกตู้เปิดกาชานะครับ อันนี้ให้ฟังดีๆนะค่อนข้างสำคัญ
自分の運命が
เพราะมันจะส่งผลกับการบริหารทรัพยากรใน
気になりますか？
ID ของคุณมากๆนะครับ เกมนี้ตู้ อัศวินนะครับจะมี 3 ตู้นะครับ ในอนาคตตู้สีแดงตรงนี้จะเปลี่ยนใหม่ อันนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตู้จะแบ่งออกเป็น 3 ตู้คือตู้พิเศษ หรือผมจะเรียกว่าตู้ถาวรแล้วกันนะ ตู้ถาวรนะครับ ตู้เพิ่ม rate นะครับ แล้วก็ตู้การันตีตัวแดงบวกนะครับสำหรับตู้การันตีตัวแดงบวกเนี่ยนะครับ คุณสามารถเลือกนะครับ rate up ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นแดงบวกในเกม รวมถึงตัวละครใหม่ล่าสุดในเกมเลย แต่ว่าตู้นี้จะใช้ ruby หรือว่าใช้เพชรเปิดไม่ได้ แต่ทรัพยากรที่เอามาใช้เปิดนะครับ มันคือ Moonstone ซึ่ง Moonstone เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่คุณสามารถฟาร์มหาในเกมได้ในอนาคต โดยคร่าวๆเดือนหนึ่งจะฟาร์มได้ประมาณ 50 roll ถึง 60 roll แบบไม่เติมเลยสักบาทเดียวนะครับ ประมาณ 50 roll ได้การันตีอยู่ที่ 140 นะครับ หรือว่า 141 ก็คือประมาณ 2-3 เดือนสำหรับสายฟรีนะครับ แบบไม่เติมเลยนะฮะ 2-3 เดือนเนี่ยคุณจะได้ตัวแดงบวกประมาณ 1 ตัวนะครับ แต่ถ้าคุณเติมด้วยสักหน่อยหนึ่งเติมแพ็กรายเดือนเติมแผนที่เนี่ย มันจะได้ตัวละคร ได้กาชาเนี่ยประมาณเดือนละประมาณ100 roll นะครับ เติมเพิ่มนิดนึงจะได้ 141 ทุกเดือนนะฮะ หรือถ้าคุณขยันมากๆดวงดีเนี่ยก็จะได้ 141 แบบไม่ต้องเติมเลย เพราะฉะนั้นตัวละครระดับแดงบวกนะครับจะมาหาจากตู้นี้เท่านั้นนะครับ ทำไมผมถึงต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าจะเห็นว่าตัว rate up ของตู้ถาวรมันคือตัวแดงบวก ซึ่ง rate up ตรงนี้เนี่ยมันเป็น rate up ที่น้อยมากนะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณเอา ruby หรือว่าเอาเพชรของเกมมาเปิดหาตัวละครระดับแดงบวกในตู้นี้นะครับ คือมันมีโอกาสได้แต่ไม่อยากให้คาดหวังว่าจะต้องได้ถ้าคุณจะเปิดนะ แล้วควรเปิดตู้ไหนดีนะครับ สิ่งแรกที่ควรพิจารณาคือตู้เพิ่มอัตราหรือว่าตู้แดงตรงนี้นะครับ ตู้เพิ่ม rate นะครับ ตู้เพิ่ม rate จะมีย่อย 2 ตู้นะครับ ข้างล่างขวานะครับ สามารถเปลี่ยน rate ได้นะครับ ให้เพื่อนๆมาเช็คตรงนี้ก่อน ถ้าตู้ rate ตรงนี้นะครับ ตรงกับตัวละครที่ผมแนะนำไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาเปิดตู้นี้ โดยที่ตู้นี้เนี่ยนะครับที่การันตีเนี่ยจะมีอัตราการได้รับตัวละครหน้าตู้ 75%ถือว่าสูงมาก แต่ก็มีโอกาสหลุด rate ได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมเชียร์ตู้นี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามี rate up 75%ให้มาเปิดตู้นี้แทน ส่วนตัวละครแดงบวกผมไม่ค่อยได้แนะนำอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีตัวละครที่จำเป็นมากๆใน PVE เท่าไหร่นัก มันมีแค่โคเซตนะครับ ซึ่งเราเลือกแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งคือรูด้วนนะครับ หรือว่ารูดี้แดงบวกที่เราบอกว่ามันเก่งกว่ารูดี้แดงนะครับนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ใช้ PVE ก็คืออีวานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บที่หลังนะครับภายหลังได้นะครับ เป็นตัวทางเลือกในการทำ damage นะฮะ เพราะฉะนั้นที่เราโฟกัสคือเราจะโฟกัสตู้แดงครับ ให้คุณเอาเพชรนะครับมาเปิดตู้นี้เป็นหลัก ถ้ามันมีตัวละคร rate up ตัวละครจำเป็นที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีตัว rate up ใน patch นั้นๆนะครับ แล้วคุณจำเป็นต้องเคลียร์ quest Carnival ทันที ก็ให้คุณมาเปิดตู้ถาวรนี่แหละ ก็วัดดวงกันไปว่าจะออกเป็นตัวอะไร ตู้นี้มีตัวละครทุกตัวในเกมนะครับ ทั้งแดงและแดงบวกนะครับ ครบหมดอัตราส่วนแดงเท่ากันหมด แดงบวกเท่ากันหมดนะครับหมายถึงแดงบวกก็คือเท่ากับแดงบวก แดงก็คือเท่ากันกับแดงนะฮะ เท่ากันยกเว้นตัว rate up หน้าตู้ที่เป็นแดงบวก มันจะเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับอ่ะก็มาลงตู้นี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าเวลาตัวละครใหม่เข้านะครับ ให้มาเปิดตรงนี้หยุดนะครับ อย่าเด็ดขาดนะฮะ ให้เน้นโฟกัสที่ตู้แดงแทนละกัน อันนี้คือวิธีการหาตัวละครที่ผมมาแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเอาเพชรแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยไปหาตัวละครแดงบวกจากตู้ถาวรทำให้เราเปิดไม่ได้และเสียทรัพยากรจำนวนมากนะครับทำให้อาจจะเกิดอาการท้อแท้ได้นั่นเองเอาล่ะต่อมาเราจะพูดถึงตัวละครที่ผมแนะนำนะครับ ในเกมของเรานะครับ มีตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ที่ผมจะบอกเลยว่าบังคับต้องมีนะครับ แบบไม่มีเหตุผลใดๆมาโต้แย้งเลยนะครับ ก็คือตัวละครที่ชื่อว่าแคสเปอร์สำหรับในคลิปนี้ตัวละครแคสเปอร์ยังไม่เข้าเกมนะครับ แต่ว่าจ่อคิวใกล้แล้วนะครับแคสเปอร์คือตัวละครที่จะช่วยเราฟาร์มนะครับในเกม โดยแคสเปอร์มันจะช่วยให้เราได้ของรางวัลในการฟาร์มมากขึ้น เกม Seven Knights ของเราเป็นเกมที่ต้องมีการฟาร์มสม่ำเสมอทุกวันนะครับแคสเปอร์เองยิ่งคุณได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะได้ Passive Income นะครับ เป็นไอเทมเป็นกล่องขึ้นมา ให้คุณไปเปิดสุ่มของเพิ่มเติมตลอดไป ถ้าคุณมีคุณจะได้ของโบนัสตรงนี้เพิ่มมา ถ้าคุณไม่มีแคสเปอร์คุณก็จะเสียเปรียบคนอื่นที่เขาได้โบนัสตลอดนะครับทุกวันทุกเวลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแคสเปอร์คือตัวละครที่จำเป็นที่สุดในการหาเข้ามาครอบครองใน ID คือเป็นตัวละครบังคับว่างั้นเถอะ ไม่มีตัวทดแทนได้นะครับ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวบังคับสำหรับที่ผมจะบอกนะครับ นอกจากนี้นะครับจะเป็นตัวละคร option ทางเลือกนะครับ มีก็ดี ไม่มีก็สามารถเล่นเกม Seven Knights ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกม Seven Knights ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าสามารถทำคอนเทนต์เคลียร์คอนเทนต์ที่สูงกว่าทำแต้มกิจกรรมการแข่งขันได้สูงขึ้นนะครับ ตัวละครเหล่านี้คือตัวละครที่ผมจะแนะนำนะครับขอเริ่มจาก 3 ตัวละครแรกก่อนนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้เอามาเพื่อใช้ในการเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆนะครับ เพิ่มเติมนอกจากตัวละครแจกช่วงแรกไปนะครับ ตัวแรกคือคริสแดงนะครับคริสแดงนะครับจะทำหน้าที่คล้ายกับราเชล คือราเชลเนี่ยจะเป็นตัวละครลดเกราะ เป้าเดี่ยวระยะใกล้นะครับ ส่วนคริสจะเป็นตัวละครลดเกราะเป้าเดี่ยวระยะไกลนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ของคริสนะครับจะมี dungeon ที่สำคัญอยู่ในการ ควรจะใช้คริสนะครับในการผ่านก็คือ dungeon หินวิญญาณ ถามว่าไม่มีคริสผ่านได้ไหม ผ่านได้แต่อาจจะค่อนข้างยากสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับ ถ้าคุณไม่มีของที่แน่นพอเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการสู้ค่อนข้างนานเพราะตัวละครระดับประชิดเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตีข้างในได้ ไม่สามารถเอาราเชลเข้าไปตีได้ แต่ว่าคริสเนี่ยจะเป็นตัวลดเกราะที่ทำ damage จากระยะไกลได้ด้วยนั่นเอง ตัวละครต่อมานะครับจะเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่ในตำแหน่งเดียวกันกับคารินนะครับที่เป็นตัวแจกของเราก็คือรีน่าครับรีน่าเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดในเกมในการเล่น PVE หรือการผ่านเนื้อเรื่องแล้วนะครับจุดแตกต่างนะครับของรีน่าคารินคือรีน่าจะไม่มี skill ชุบชีวิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นรีน่าเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเล่นได้เนี้ยบกว่าคารินนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะมีรีน่าได้เนี่ยคือคนที่ต้องเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้ว ยกเว้นว่าตู้ rate up รีน่าจะมาพอดีแล้วคุณสามารถเปิดได้ในต้นเกมนะอ่ะรีน่านะครับจะมีจุดเด่นที่การที่มี passive นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับมี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่รวมถึง buff heal นะครับ buff เปิดโล่นะครับทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยค่อนข้างถึกแล้วก็ ตีแรงขึ้นด้วยนะครับเป็นตัว sup ที่ทำหน้าที่ได้คุ้มค่ามากๆ อีกตัวละครตัวหนึ่งก็คือตัวแท้งนะครับหรือว่าลูดี้แสงนะครับหรือว่าเราจะเรียกกันว่าลูด้วนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เปิดโล่ได้ถึกกว่าลูดี้ที่เป็นตัวแจกนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของ buff เชื่อมโยงนะครับหรือว่า buff link นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดถึง buff โล่กับ buff link แล้ว buff link เนี่ยนะครับมีประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า buff โล่แต่ลูด้วนของเราสามารถเปิด buff โล่กับ buff link พร้อมกันได้นะครับ buff เชื่อมโยงคือ buff share damage นะครับในเกมอื่นๆจะเรียกว่า share damage นั่นเองนะครับ มันส่งผลเยอะมากนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เปิดโล่แล้วก็แจก buff แชร์ damage เนี่ยได้ถึกที่สุดในเกมนะครับรวมถึงความสามารถในการต้านทานความสามารถพิเศษ หรือว่าสถานะผิดปกติต่างๆนะครับจะทำให้ลูด้วนเนี่ยนะครับเมื่อใส่ประดับลดเวลาติดสถานะครบแล้ว เขาจะไม่ติดสถานะอะไรเลย เพราะว่าพอติดปุ๊บมันจะหายปั๊บทันที เป็นหนึ่งในตัวละครที่แท้งสถานะได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างเชียร์นะครับ 3 ตัวนี้คือตัวละครที่ผมคิดว่าควรจะหาเพิ่มนะครับ อาจจะไม่ได้บังคับมีเหมือนแคสเปอร์แต่ว่าควรมีติด ID เพื่อให้เคลียร์คอนเทนต์ได้อย่างครอบคลุมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนที่ Expert ขึ้นไปแล้วหรือว่า Advanced ขึ้นมานะครับ เมื่อคุณเล่นมาระดับหนึ่ง คุณต้องมีกิลนะครับ แล้วก็ต้องเริ่มไต่เต้า ความสามารถของคุณผ่านคอนเทนต์กิลนะครับ แน่นอนว่าคอนเทนต์กิลจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วย ไม่ใช่แค่ไปเล่นเฉยๆนะครับคอนเทนต์กิลนะครับจะมี dungeon อยู่3 dungeon นะครับคือ raid guild นั่นเอง โดย raid guild แต่ละ raid guild จะมีตัวละครพิชิตบอสนะครับหรือว่าตัวละครที่ชำนาญนะครับในการสู้กับบอสหยุด ulti บอสได้นะครับทำให้เราสามารถทำแต้มได้สูงขึ้น ไม่โดน ulti บอสตายอยู่ 3 ตัวด้วยกันโนโฮจะเป็นตัวละครที่ขัดบอส raid ไฟฟ้าได้ ถ้าคุณเจอตู้ raid อัพโนโฮคุณมีบี้อยู่คุณเปิดเอามาเก็บไว้ได้นะครับ ตัวละคร raid guild นะครับ3ตัวที่ผมจะบอกมันจะเป็นตัวละครที่ช่วยทำแต้มได้ดีมาก พอทำแต้มได้ดีมากนะครับ คุณจะได้ทรัพยากรตอบแทนกลับมาทุกสัปดาห์ อาจจะไม่ได้คืนทุนเร็วขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะช่วยให้เราได้ของรางวัลอื่น ๆ เสริมกลับมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดโนโฮเป็นตัว DPS นะครับ แล้วก็เป็นตัวขัดบอสด้วย ตัวที่ 2 คือตัวส่วนของซีกนะครับซีกเป็นตัวละครขัดบอส raid หวาดกลัวนะครับ เป็นตัวแท้งตัวลดเกราะนะครับ แล้วก็ตัวพิชิตบอส raid หวาดกลัวนะครับ ส่วนในคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ ถ้าซีกวนมามีจังหวะเก็บได้เก็บเอาไว้นะครับ เพื่ออนาคตนะ และตัวสุดท้ายคือกิลาฮานครับ กิลาฮานเป็นตัวขัดบอส raid เงียบงันหรือว่า raid ใบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งตัวขัดบอสนะครับ ตัวลดเกราะคล้ายๆกับซิกเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถเอาไปใช้ข้างนอก raid guild ได้ เป็นตัวละครตัวแท้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เนื้อเรื่องที่คุณคิดว่าคุณถึกพอแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเล่นลูดี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถเล่นกิลาฮานได้ เพราะว่ากิลาฮานเนี่ยค่อนข้างถึกและมี buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมด้วยทำให้สามารถเคลียร์ monster ได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือ 3 ตัวที่เป็นตัวขัดบอสนะครับ แต่มีอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเชียร์สำหรับคนที่จะเริ่มต้นเล่น raid guild นะครับ ก็คืออเดล อเดลนะครับเป็นตัวละคร damage นะครับเป้าเดี่ยว DPS ที่ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ตีแรงที่สุดในบรรดาตัวแดงและนะครับ ตัวละครตัวนี้จะตีแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจำนวน stack เผาไหม้ ถ้าคุณเอาไปเล่นเข้าคู่กับราเชลที่มี stack เผาไหม้นะครับ มันจะทำให้อเดลเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ และมันแรงจริงๆครับ มันแรงเกินหน้าเกินตาตัวแดงหมวกหลายๆตัวด้วยซ้ำนะครับ เอาไปดันแต้ม raid guild ได้ เยอะมากๆเลยนั่นเองนะ นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นตัว option และนะครับในการเอามาปั๊ม raid guild เพิ่มเติมนะครับ ผมจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คร่าวๆนะครับเผื่อใครจะไปเปิดหาเพิ่มอีวานครับอีวานเป็นตัวละครแดงบวกนะ เพราะฉะนั้นมันจะหายากนิดหนึ่งข้อดีของอีวานคือลง PVP ได้แล้วก็ลง PVE ได้ ถ้าคุณบังเอิญได้อีวานมาเนี่ยคุณสามารถเอามาทำแต้ม raid guild เพิ่มเติมได้เป็นตัว DPS เป้าเดี่ยวนะครับอลิสครับอลิสเนี่ยก็จะเป็นตัวทางเลือกคล้ายๆกับรีน่ามี buff ตีเร็วนะครับวิ่งเร็วเหมือนกัน แต่ว่าตัวอลิสเนี่ยจะเป็นในส่วนของ passive เพิ่มป้องกัน จริงๆแล้วตัวนางเนี่ยเหมาะกับการลง PVP มากกว่า แต่ด้วยความที่มี buff speed เนี่ยนะครับหรือว่า buff ตีเร็ววิ่งเร็วเนี่ยนะครับมันช่วยให้ ทีมในการทำแต้ม raid guild เนี่ยตีได้เร็วขึ้น แล้วก็วิ่งเร็วหลบ skill ได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นทางเลือกในการเอามาเล่น raid guild เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวละครที่ไม่เข้าเกมใน patch นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูลี่นะครับ คังงูระแล้วก็ทากะนะครับสามตัวนี้ก็จะเป็นตัวละคร option ทางเลือกที่เอามาใช้ในการทำแต้ม raid guild มากขึ้นนั่นเอง ใครที่ จำชื่อตัวละครเหล่านี้ได้นะครับ พอตู้มาก็อย่าลืมเก็บเอาไว้ อันนี้เป็นตัวทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการเล่นทำแต้มในช่วงท้ายเกมนะครับ นี่ก็คือตัวละครทั้งหมดทั้งมวลที่ผมค่อนข้างจะเชียร์แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าควรจะเปิดมาติด ID เพื่อคุณภาพชีวิตต่างๆ ในส่วนของการเคลียร์คอนเทนต์ PVE ทั้งหมดในเกมนะครับ แน่นอนว่ายังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะ ที่สามารถใช้ทดแทนตัวละครที่ผมกล่าวมาได้ แต่ผมขอไม่ลงในรายละเอียดละกันเพราะว่ามันจะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้ แต่ถ้าได้ตัวละครพวกนี้มาก็คือ end game เลยนะครับ คุณสามารถเอาใช้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆ ที่จำเป็นได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอะไรนะครับ จะมาแนะนำเรื่องอะไร เดี๋ยวเราติดตามดูได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้โชคดีกับ Seven Knights 2 ครับ สวัสดีครับ